่งครับมือนี้ไตยังยอ่มบูียังย่ดีมาไหนม h h <S 2> <S 2> ือนี้ดีกว่ารู้สติ์ดี๋ยยันยันตาเสียง ไปใส่ยีพาดอีกวันนี้บันแนเนาะ้อบุกขึ้น เราสมองไปออกซอยนี้ิขอบุครันกันไปอีกไปหเด็กไปอีกทุกบ้านเลแล้วกระทงพี่น้องบ้านเฮามือนี่ครับไปจับไปจับมากระเโซโซ่่ไฟคบาเดียวกับไม่จ่อยเนาะเอาเพื่อควบมันนี่เขาเห็ดมาซ้ำเร็จอยู่แล้วมีเพิ่งองของเขยเพิ่กจะขอเห็ดรีบคกันด ฝรัองเลยวัดขุนหนอยยังเหลวอร้อยยังเลือไปสืบมาเวไหนไอ้ตุ๊กอะจะเลี้ยนอนอยู่กับปูสคนหรอนะเอาเรอ้า้กับวดเทงกันแน่ไฟมันบวยเลมันขาดมันขาดโอ้ ตายตายเลยมันขาดเนขึ้นแล้วนะคุณไปมันขึ้นแล้วนั่นมันด่างมันโมสมสวนมันกับโไปนนดึงออกเลยอย่าไปดึงมันจะขาดมันถึงมันขึ้นเองออกไปเขาเห็นมาใส่ัดส่วนเขาแล้วเอาไป๋ย้ จบไหนมึงนี่บรรยากาศมึอนี่ว่าร้อยละช่วเอ้ไปรถเที่ยงวอนึ้นเด้อัวไปอยู่ไป โอยู่ตัวดีมมีบุญบมมีบุญปล่อยคุมเกยียบบขข้นไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปอย่ขไปแล้วครับไปแล้วครับ

review review xoay máy mà gì? cứu vô cứu vô. đi <laughs> nào.